ใน1วัน VTuber ทำอะไรบ้าง ตอนที่ 4 วันนี้นอนค่อนข้างอิ่มเลย ตื่นมาตอนประมาณเกือบๆ8โมงออกมารดน้ำน้องๆ มื้อเช้าวันนี้ทานพาสต้าร้านนั้นเขียงอ้ามไผ่ก็บอกแล้วว่าติดมัทฉะวันไหนไม่ได้กินมัทฉะเหมือนจะลงแดงตายแล้วก็ต้องกินหวาน
กินข้าว ทาสการตลาดอีกแล้ว
พอท้องอิ่มตาสว่างเราก็ต้องมาทำหน้าที่อันแสนสำคัญของพวกเราเปิดคอมมาเพื่อที่จะ stream
เฮ้ย ตื่นลุก
โดนเทคโนโลยีคุมกำเนิด คอมเปิดไม่ติด ไอ้เราก็ไม่ใช่สายแก้ปัญหาซะด้วย ไฟมันเข้านะแต่จอไม่ติดทำอะไรไม่ได้เลยวาก็เลยกระชากปลั๊กทิ้งไว้เดี๋ยวมันก็ติดเองละมั้ง
เอย
วันนี้เราจะไป pole dance กัน ว่างๆก็แต่งหน้าแต่งตัว และนี่คืออุปกรณ์ทั้งหมดที่เอวาใช้ ไม่ต้องไปไหนกันทั้งนั้นละวันเนี้ย
ไปกินข้าวกัน
ข้าวกัน
ไปกินไหนครับ
ไปกินซูชิครับผม
วันนี้คุณคิดว่าคุณจะกินหมดกี่บาทคะ
กินน้อยค่ะ 40 บาท วันนี้คิดว่าจะกินหมดกี่บาทคะ
อ๋อ กินน้อยเหมือนกันค่ะ5 บาทก็พอแล้ว
หลังจากสู้ชีวิตกับการจราจรในกรุงเทพแล้วก็กลับมา stream เห็นไหมบอกแล้วคอมอะถอดปลั๊กทิ้งไว้เดี๋ยวมันก็ใช้ได้เอง